เอาละค่ะเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ยังมีเวลาที่ให้แต่ละท่านได้โทรศัพท์มาพูดคุยแล้วก็ขอคำแนะนำกับอาจารย์ปิงนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ ก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ จะคุยสายสดก็ได้หรือจะฝากคำถามหลังไมค์ก็ได้ อาจารย์ค่ะขอไปที่คำคำถามของคุณธีรชัยสักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินพอดีเลย
ครับ
คุณธีรชัยเนี่ยอายุ หกสิบ ปีแล้วค่ะ ถามอยู่สองข้อ ข้อแรกถามมาว่าการดื่มกาแฟที่มีส่วนผสมของกระชาย เกากี้นะกระชายกับเกากี้ แต่ไม่ได้บอกว่าอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ จะมีผลต่อตับไตหรือไม่ ดื่มเพียงอาทิตย์ละถ้วยเพื่อบำรุงร่างกาย และก็คุณลุงบอกว่าเอ่อเพื่อเสริมสมรรถภาพทางเพศด้วยอาจารย์
ครับ
กาแฟกระชายเกากี้ วันละหนึ่งอาทิตย์ละหนึ่งถ้วยได้ไหมฮะ มีผลกับไตไหมคะ
ผมไม่แน่ใจว่ากาแฟตอนนี้มีส่วนผสมอย่างอื่นไหม
อืม
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าหากว่าอาศัยสองตัวนี้
ค่ะ
นะครับในการแพทย์แผนจีนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กระชายเนี่ย แพทย์จีนก็มีใช้อยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีฤทธิ์ในทางเสริมสมรรถนะทางเพศ
อือฮึ
นะครับ เกากี้ก็เช่นกัน
ค่ะ
นะเกากี้จริงอยู่เป็นยาบำรุงเลือดบำรุงตับนะฮะแต่ไม่ได้บำรุงไตแล้วก็ไม่ได้บำรุงหยาง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะเขาบำรุงหยินด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นคำว่าเสริมสมรรถภาพเนี่ยไอ้สองตัวนี้ไม่น่าจะเกี่ยว
ไม่น่าจะเกี่ยวนะฮะ
อืม
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าตัวนี้มาเสริมมามีฤทธิ์ด้านนี้ด้วย
ค่ะ
ในนั้นมีส่วนผสมอื่นไหม นะฮะอันนั้นเราต้องคุยกันใหม่นะครับเพราะฉะนั้นผม
อืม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  ฮ่าฮ่าฮ่า
ผม ไม่อยากจะไปไปไป ใครคำมันมันตอบไม่ถูก
เพราะเราไม่รู้ส่วนผสมของกาแฟหนึ่งกระป๋องที่คุณทานอยู่หรือหนึ่งถ้วย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้า
ค่ะ
หนึ่งถ้วยมันมีผลขนาดไหนในนั้นมีสารผสมอะไรผมเราบอกไม่ได้
ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเอาเฉพาะกาแฟอย่างเดียวอาจารย์
กาแฟอย่างเดียวไม่มีผล
การดื่มกาแฟมีผลกับตับไตไหม
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์ละถ้วย
วันละ อาทิตย์ละถ้วยหรือวันละสองสามถ้วยมันยังยังร่างกายยังทำได้อยู่
ยังพอได้อยู่นะคะค่ะ
พอได้อยู่ยกเว้นแต่ว่าคนที่มีปัญหาเรื่องไต
อ๋อ
นะกาแฟก็เป็น เป็นตัวหนึ่งที่
ค่ะ
ที่มาจากเมล็ด
ถ้าเป็นไตแล้ว
ใช่
อืม ก็ต้องงดกาแฟ
ก็ต้องก็ต้องควรจะงดกาแฟนะครับ
ถูกไหมคะ อ๋อค่ะ อาจารย์ขามีสายจากคุณจันทิมา เดี๋ยวขอไปรับสายก่อนก่อนที่จะมาคำถามที่สองของคุณธีรชัยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณจันทิมาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าเชิญเลยค่ะ
ค่ะ เออจะจะรบกวนถามอาจารย์นะคะ คุณหมอนะคะว่าไอ้เม็ดบัวนะคะ
ครับ
ที่เราแบบซื้อมาที่เป็นแห้งๆแข็งๆเนี่ยไงทำไงถึงนิ่มล่ะคะ เพราะว่าแช่น้ำร้อนก็แล้ว อะไรแล้วก็ตุ๋นยังไงก็แล้ว คือจะมาทำข้าวอบเม็ดบัว
อ๋อ ฮะ
มันไม่นิ่มเลยอะ
เม็ดบัว
เม็ดบัวค่ะ
เม็ดบัวเวลาคุณป้าไปซื้อที่เขาแกะแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่แกะค่ะถ้าไม่แกะมันถึงเป็นปัญหาเพราะว่ามันยังไม่แกะมันแข็งแข็งใช่ไหมคะ
อ๋อ
ทีนี้เวลาเราซื้อเนี่ยมันจะมีสองแบบแบบแบบที่ว่ายังไม่แกะอ่ายังยังยังไม่ผ่าไส้กับอีกแบบหนึ่งที่ว่ามัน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 ผ่าไส้แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
ทีนี้ทั้งสองตัวนี่นะ
ค่ะ
คือเคยไปที่อ่ามาเลนะคะแล้วซื้อมาเขาก็สอนให้แช่น้ำร้อนแช่อะไรมันก็นิ่มแต่เวลามาซื้อเมืองไทยนะคะก็คือว่ามันเป็นแบบไม่แกะไส้เลยนะ
อืม อืม
แล้วเราก็ทำแบบแบบทำตามสูตรที่เขาแนะนำนะยังไงยังไงก็ไม่ยอมนิ่มอ่ะเสียของค่ะ
อือฮึ คุณคุณป้าแช่น้ำกี่ชั่วโมงคะ
กี่ชั่วโมงเหรออ๋อเหรอคือคือว่าเขาบอกว่าเม็ดบัวนี่ไม่ให้โดนโดนน้ำเย็นใช่ไหมฮะให้แต่น้ำแช่น้ำร้อนอ๋อคิดว่าอาจจะไม่ถึงชั่วโมงมั้งคิดว่า
แม้เอาอย่างนี้นะครับคือตัวเม็ดเม็ดบัวนี่มันมีเปลือกอยู่ด้วย
อ๋อค่ะอาจารย์เชิญเลยค่ะ
ไม่มีค่ะอันนี้ไม่มีเปลือกเพียงแต่ว่าซื้อในเมืองไทยนะคะมันจะเป็นเม็ดกลมๆยังไม่ยังไม่ผ่าไส้อะแต่
ไม่มี ค่ะ
อ๋อยังไม่ผ่าไส้คือเอา
ว่าซื้อที่ทางทางนั้นมัน
แกะเปลือกแล้ว
เปลือกแกะเปลือกออกแล้ว
อ่าแกะเปลือกออกแล้วเออโอเค
ค่ะ
ครับผม
อย่างนั้น
ค่ะ
คือคือตัวนี้นะ แช่น้ำพักสักพักหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ
แช่น้ำ
ค่ะ
แช่น้ำสักพักหนึ่งก็จะทำให้
อะไรคะ น้ำเย็นหรือน้ำอุ่นคะ
อะไรครับต้อง
น้ำเย็นหรือน้ำ
แบบน้ำเย็นหรือน้ำร้อนคะ
ต้องต้อง
น้ำร้อนคะอาจารย์
น้ำเย็นก็ได้น้ำอุ่นก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องบอกว่า นั่นแต่ว่าถ้าชาไม่ค่อยมีผลต่อสรรพคุณอะไรเท่าไหร่
มันไม่มีผลกับสรรพคุณ อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เม็ดบัวมีบางบางบางชุดนะฮะเขาแห้งเกินไป
อ๋อเวลาทำ
นะแห้งเกินไปเพราะมันต้องแช่นานนิดนึง
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อแช่น้ำไว้
ค่ะ
แค่แช่น้ำให้นานนิดนึง นะครับเพราะให้คือคือพวกนี้เขาอบมาแห้งมาก
อืม
ค่ะ
นะฮะจากเมืองจีน
ค่ะ ค่ะ
นะให้
ค่ะ
เม็ดบัวจากเมืองจีนมันอบมาไม่แห้งมาก
อืม
นะครับแล้วเก็บไว้นานเพราะว่ามันยิ่งเก็บนานยิ่งแห้ง
ค่ะ
ก็จะยิ่งโอกาสที่จะ
ที่จะนิ่มต้องใช้เวลานานหน่อยอืม
เออ ใช่ใช่แล้วพวกนี้เวลากินแล้วจะไม่ค่อยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ค่ะ อืม
อืม
นะครับเขาจะว่าของคุณป้าคงกินแล้ว ต้มแล้วแข็งๆใช่ไหมครับ
ใช่แข็งแข็งค่ะไอ้ขม่มาเราไม่
ใช
ค่ะ
ไม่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 เป็นไรอยู่แล้ว
ส่วนหนึ่งมาจากคุณภาพด้วยครับ
อะไรนะคะ
อ๋อ
ส่วนหนึ่งมาจากคุณภาพของตัวเม็ดบัวด้วยครับ
อ๋ออาจจะคุณภาพตอนที่ซื้อมาจากนั่นนะคะก็จะรู้สึกว่าโอเคเขาแนะนำตามสูตรที่ว่านี่มันก็นิ่มก็อร่อยแต่เราซื้อที่เมืองไทยเอ๊ะทำไมมันมัน
ค่ะ อืม
คือคงจะผ่านน้ำข้ามน้ำข้ามทะเลมั้งครับ
แข็ง
ใช้เวลาแต่ว่าเขาก็อาจจะแบบว่าอบซะแห้งเกินไปก็ได้อาจารย์
ก็เลยต้อง ใช่ใช่เพราะเรากลัวเพราะบางที
อ๋ออาจจะมีส่วนที่ว่าเราซื้อแบบไม่มีคุณภาพอืม
ค่ะ
ครับ
ก็ก็คุณป้าลองลองลองแช่ให้นานสักนิดนึงนะคะ
แล้วแช่ครับ
ค่ะ
อาจอาจ
นะฮะ
ค่ะค่ะ
จะดีขึ้นนะคะ
แต่แต่ไม่จำเป็นว่าอ๋อคุณจะต้องใช้น้ำร้อนกับน้ำเย็นอะไรอย่างนั้นไม่ไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นครับการแช่มันก็คือให้ให้มันนิ่มลงแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะแต่
ค่ะ
เออ
ว่าถ้าอย่าไปใช้น้ำแข็งก็ใช้ได้ถ้าน้ำแข็งแล้วมันจะกรอบ
ค่ะ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
คืออย่างนี้นะคะว่าทางเอ่อข้อมือเนี่ยนะข้อมืออะไรอย่างเงี้ยที่ว่า
ๆครับ
ค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยมือขวาเนี่ยเคยนิ้วล็อกนะคะ
ค่ะ
ก็เคยฉีดสเตียรอยด์แล้วก็ <laughs> อะไรต่ออะไรอะนะก็รู้สึกว่าอืมมันก็ยังเป็นอยู่เจ็บๆอยู่นะแล้วทีนี้เสร็จแล้วก็อืมแล้วทางซ้ายมืออะที่มันยังไม่นิ้วล็อกนะคะบางบางครั้งนะมีความรู้สึกว่าตามข้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันปวดปวดอะไรอย่างเงี้ยมันมันความหมายมันคืออะไรล่ะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือนิ้วล็อกแหละครับ
จะนิ้วล็อกเหรอคะ
แต่มันเปลี่ยนข้างเท่านั้นเอง
ครับผม
เออ
อืม
เหรอ
นิ้วล็อกไม่จำเป็นต้องข้างเดียวนะ
ค่ะ
ครับผมใช้
ค่ะ
ไม่แล้วมันเกี่ยวกับเอ็นไม่ดีหรือเปล่าคะ
นวดได้ครับ อะไรครับ
เกี่ยวกับเอ็นไม่ดีไหมคะ
เอ็นไม่ดีเกี่ยวไหมคะอาจารย์
อ่าใช่เส้นเอ็นครับ
อืม
นิ้วล็อกก็คือเกี่ยวกับเส้นเอ็นครับ
อ๋อแล้วแล้วเอ็นกับพังผืดเหมือนกันถูกไหมคะ
ค่ะ เอ็นกับพังผืด
เอ็นกับพันผืดเหมือนกันไหมเอ็นกับพันผืดน่าจะไม่เหมือนกันพันผืดน่าจะสร้างเกิดขึ้นมาเองเอ็นเนี่ยเป็นเส้นเอ็นที่ที่เขาชักตัวนิ้วให้ขยับ
มันเป็นเส้นหลักของมันอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะฮะ
อืม
ก็เลยอืม
พังผืดเนี่ยคำว่าพังผืดในทฤษฎีแพทย์แผนปัจจุบันน่าจะเกิดจากที่อักเสบ
ค่ะ
ค่ะ
นะอักเสบแล้วโปรตีนมาต่อตัวกลายเป็นเส้นเส้นฝอยเล็กๆๆๆๆๆนะฮะไปยึดกลุ่มไว้อันนั้นเรียกว่าพังผืดนะ
ค่ะ เป็นร่างแห อืม ค่ะ
ค่ะ
น่าจะไม่เหมือน
ใช่ค่ะ
ก็เลยคืออย่างนี้นะคะเคยไปอ่านสูตรหนึ่งนะคะว่าเออตามที่เอ็นไม่ค่อยแข็งแรงเขาก็เลยแนะนำว่าให้กินเม็ดบัวลูกเดือยกับข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยเอาไป
กันครับ
อืม
ปั่นอย่างเงี้ยปั่นแล้วก็มาทำเป็นน้ำอะไรน้ำนมธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้เราได้เจอโถที่แข็งๆนี่สิมันก็เลยเป็นปัญหาก็เลย
ค่ะ ค่ะ อืม คือพูดง่ายๆว่าคุณป้าอยากจะรู้ว่าเม็ดบัวลูกเดือยแล้วก็ข้าวกล้องเนี่ยมันไปเสริมเรื่องเอ็นด้วยไหมอาจารย์
เออ
สามตัวนี้มันเข้าม้ามากกว่าเข้าตับนะ
อ๋อเหรอฮะ
อะไรนะคะ
ครับผมนะเข้าม้ามากกว่าเข้าตับนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อเข้ามัมมากกว่าเข้า
ครับผมนะฮะตัวสามตัวนี้ถ้าจะไปเกี่ยวกับเส้นเอ็นน่าจะเกี่ยวกับเส้นเอ็นที่เกิดจากมันบวมน้ำมากกว่า
ค่ะ
เหรอคะ
อ๋อ ขับชื้นนะฮะ
นะครับ
อ๋อ
นะครับมันขับชื้นมากกว่าครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะฮะมันไม่ได้ไม่ได้เข้าตับครับแพทย์จีนนี่ตับอยู่ที่โดยควบคุมโดยเอเอ็นนี่ควบคุมโดยตับนะครับ
เหรอเอาเอาอย่างนี้ละกันแล้วเราแบบสมมติจะให้เอ็นแข็งแรงอย่างเงี้ยอยากจะไม่ต้องมาปวดบ่อยๆคือปวดเป็นบางครั้งแต่
ค่ะ
ออกกำลังกายสิครับ
ไม่ใช่ปวด อ๋ออ๋อนิ้วใช้นิ้วออกกำลังกายถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อขยุ่มขยุ่มอะไรทำนองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะเพราะกลัวจะเป็นนิ้วล็อกอีกไง
ค่ะ
อ่าครับผมนะ
ค่ะค่ะนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ นะคะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณจันทิมาเป็นท่านหนึ่งที่มาอบรมกับเราเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ปิงจะมีท่าการนวดที่รักษานิ้วล็อกได้ดีมาก
เที่ยวนี้อาจจะไม่ถึง
สมาชิกของเรา ใช่อาจารย์ แต่ แต่หมายถึงว่าในกรณี
<laughs> เดินจบไป
อ่า กรณีต่อไป ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกเนี่ยติดตามนะคะ การนวดทุยหนาของแพทย์จีนเนี่ยช่วยได้ดีมากๆ แล้วก็รักษากันมาหลายคนแล้วนะอาจารย์ โดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัดในกรณีของนิ้วล็อก
ครับ
นะคะคุยไปคุยมาอาจารย์ค่ะหมดเวลาละ เดี๋ยวเอาไว้คำถามของคุณธีรชัยละเอามาต่อในวันต่อๆไป แล้วก็คำถามของท่านอื่นๆด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการคลินิกไทยจีนแล้วนะคะ ใครที่จะสมัครสมาชิกอย่าลืมนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณสามารถโทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกของรายการ ให้ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สามเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ ยังไงก็โทรศัพท์เข้ามาแจ้งชื่อนามสกุลนะคะ ที่อยู่ของคุณแล้วก็อายุด้วย และอีกสักพักหนึ่งเราจะมีการส่งบัตรสมาชิกไปให้ถึงที่บ้าน และก็หนังสือสำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านแรกเท่านั้น ตอนนี้รู้สึกว่าใกล้ครบเต็มทีแล้วสำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านนะคะ ถ้าท่านใดเกินนี่ก็ต้องรอรอก่อน
ครับเดี๋ยวจะหาหนังสือมาให้
นะแต่ตอนนี้เราขอจัดให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อน <laughs> เราขอจัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เล่มก่อนนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในวันเวลาต่อไป วันนี้อาจารย์ชรัตน์งามศรัทธาหรือว่าคุณหมอปิงนะคะ อ้อยคเนพรพิทักษ์พงศ์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ